สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าพัชรินกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ Auction Express สุวินทวงศ์นะคะ เป็นลานประมูลของเรานั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะฟ้าก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชม Highlight Car นะคะที่จะเข้าประมูลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีคันไหนน่าสนใจกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ และก็มาพบกับเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ และเจ้าคันนี้นะคะก็คือ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นตัว Hybrid Premium นะคะ ซึ่งด้านข้างคุณลูกค้าก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าจะมีสัญลักษณ์ Hybrid อยู่นะคะ ภายนอกนะคะจะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้าขาข้างในจะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เข้าไปดูกันเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม push start มาด้วยนะคะ ลูกค้าคะคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังเบาะหนังเป็นสีแดงกรมนะคะคันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ภายในคันนี้มีหน้าจอ touch screen นะคะ คุณลูกค้าขาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ แอร์ออโต้นะคะ อ่ะและก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทให้สองดอกนะคะ อันนี้มีกุญแจรีโมทสองดอกสวยๆกันไปเลยนะคะ และออปชันที่เหลือจะมีอะไรบ้างนั้น เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะสำหรับคันต่อไปนะคะ จะเป็นคันไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และก็มาต่อที่เจ้าคันนี้กันเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะนั่นก็คือ Honda Civic นะคะ Civic ตัว E นะ คันนี้เป็นรถจดปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ ภายนอกเป็นสีขาวสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เลขไมล์คันนี้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเลยนะคะ ออปชั่นภายในจะมีอะไรกันบ้างค่ะ เข้าไปดูกันเลย มาต่อที่ภายในกันเลยนะคะ ออปชันภายในคันนี้นะ เปิดมาก็จะเจอเลยนะคะ กับพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction มีปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีแดงลูกค้าสวยๆกันไปนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับ แอร์ ออโต้นะคะ หน้าจอ touch screen แบบนี้เลยลูกค้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคันนี้นะ ค่ะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าเลยสวยๆกันไปนะคะ จะออปชั่นภายในครบแบบนี้นะคะ คันอื่นจะมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ และก็มาต่อที่เจ้าคันนี้กันเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะนั่นก็คือ Toyota Fortuner นะคะ เป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะ คันนี้ลูกค้าคะมาพร้อมกับแม็กโรงงานกันไปเลยนะ ภายนอกนะคะเป็นสีขาวดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนประตูท้ายไฟฟ้านะคะ คันนี้เปิดไฟฟ้าเลยลูกค้าคะ อ่า มีสัญลักษณ์โลโก้ของสปอร์ตด้วยนะคะลูกค้า จี อาร์ Sport นะคันนี้ภายนอกสวยๆแบบนี้แล้วภายในจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเข้ามาดูกันเลยค่ะ อ่าแล้วเปิดเข้ามานะคะ ภายในนะคะก็จะเจอก่อนเลยก็คือกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าขาสวยๆกันไปนะคะ และมาพร้อมกับเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม push start กันไปเลยลูกค้าและปุ่ม Paddle Shift ด้วยคันนี้มีปุ่ม Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ และพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็ยังมีโลโก้ของตัว จี อาร์ Sport ด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะล้อกับเบาะ เบาะคันนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ จี อาร์ เช่นกันนะคะ เป็นเบาะหนังสลับผ้านะคะ เป็นปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคันนี้อ่า ค่ะ และต่อมานะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ ซึ่งหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็จะมีกล้องรอบคันด้วย โอ้โห ออปชั่นเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแอร์ออโต้เลยคุณลูกค้าคะเป็นแอร์ออโต้นะ ผู้โดยสารหลังก็เย็นได้เลยนะคะ ส่วนเบาะหลังจะมีอะไรน่าสนใจไปดูค่ะ เข้ามาด้านหลังนะคะ เปิดมาที่เบาะผู้โดยสารหลังนะคะคันนี้โอ้โหกว้างมากเลยนะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมกับแอร์ผู้โดยสารโซนหลังเลยนะคะ ผู้โดยสารโซนหลังรับรองได้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะออปชั่นภายในขนาดนี้แล้วลูกค้าสนใจมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ และเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Highlight Car นะคะ ที่ฟ้าคุณพาคุณลูกค้านะคะ มาชมในวันนี้นะคะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาประมูลกับเราได้นะคะ ที่ลานประมูล Auction Express สุวินทวงศ์นะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ หรือว่าจะชมผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ Auction Express ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย